รู้ไหมครับว่าน้องผึ้งได้น้ำเกสรแล้วจะเอาไปไหนครับ นี่ดูครับบรรทุกเต็มขาเลยครับขาหน้าครับ มีตะก้อนเกสรเต็มขาหน้าเลยครับนั่นเห็นบอกก้อนใหญ่ๆครับนั่นแหละครับ คือน้ำเกสรครับเขาได้มาแล้วเขาก็จะเอาไปปั้นๆใส่ขาไว้แล้วก็ เอาแค่น้ำหนักพอโตครับแล้วก็บินกลับรังครับ นี่ครับดูเต็มขาหน้าด้วยครับเด้อนี่นี่นี่เห็นบอกบรรทุกไว้เต็มเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าน้องผึ้งจะเอาไปที่ไหนครับ ไปดูไปเบิ้งนำกันนะครับเด้อพี่น้องปะเดี๋ยวไปเบิ้งนำกัน ไปเบิ้งว่าน้องผึ้งจะเอาไปใส่ครับ อ้าวเจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว น้องผึ้งเอามาที่รังนี้เองครับรังที่เอามาปล่อยครับ ให้ผสมเกสรครับแล้วก็มาเฮ็ดหั่งจะเอาน้ำหวานครับนี่ครับ บินว่อนเต็มหน้าประตูเลยครับ เห็นบ่ครับ แต่เขาจำได้นะครับว่าของเขาอยู่รังไหนรังไหนครับ เห็นบ่ครับ อาจสิมองประชัดเด้อแต่ผมมองเห็นอยู่ครับเต็มเลยครับนี่ครับ บินว่อนเต็มปากหูเลยครับนี่ครับ เขามีความสามารถนะครับเขาจะรู้ว่าเขาอยู่กล่องไหนกล่องไหนนะครับ นี่แหละครับ เต็มเลยครับ เต็มปากหูเลยครับเวลาเขาได้เกสรมาเขาก็จะเข้าไปเฮ็ดหั่งอยู่นี่ครับ เอาแค่นี้แหละครับ